ดีวันอังคารเปิดงานวันแรกนะครับ มาอัปเดตหน้างานกันนะ เปิดงานวันแรกก็มาดูคันแรกกันอ่ะคันนี้ BT 50 Pro ก็จัดทรงหน้า <coughs> ใกล้สำเร็จลุล่วงแล้วนะ ส่วนมาตินก็เหลือทำระบบถุงลม Camry Hybrid ก็เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไฮบริดไป balance เซลล์นะ ส่วน Skyactiv ก็อะไรมาแล้วแหละ เป็นอะไรเบิกศูนย์หมดเลยนะก็เดี๋ยวรอประกอบ เบนซ์ก็โอนมาจำมาแล้วก็เดี๋ยว เครื่องอยู่ที่โรงกลึงอยู่นะครับ เบนซ์2.2 คันนี้ก็เปลี่ยนกล่อง ECU นะครับกำลังทำไฟล์อยู่ ส่วน 3.2 คันนี้ก็รอแท่นเครื่อง แท่นเครื่องมาก็เดี๋ยวยกใส่นะครับ ส่วนเชฟโซนิกคันนี้ ปัญหาเกียร์ ก็เปลี่ยนสมองเกียร์ไปจบแล้วนะครับ คันนี้ แก้รั่วซึมหน้าเครื่องนะครับดีแม็กเก่าคันนี้ ก็เดี๋ยวใส่ให้วันนี้อะไรมาแล้วโคโลโดคันนี้ชุดใหญ่นะจัดชุดใหญ่ก็ อะไรมาครบแล้วก็ไล่ประกอบชุดบนเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเปลี่ยนหัวฉีดหนึ่งต้นหัวฉีดขาดคาโดเลยนะครับวีออสก็ทำแอร์นะครับโดยช่างพลฟอร์ดคันนี้ก็เปลี่ยนท่ออินเตอร์แล้วก็ท่อไอดีมาด้วยอาการควันดำนะคันนี้ ก็ช่างอูกำลังใส่ให้อะไรเป็นเบิกแท้หมดนะ อะไรเราใช้เป็นแท้หมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นฟอร์ดจะเน้นแท้นะครับ ส่วนแรนเจอร์คันใน อันนั้นชุดใหญ่เลย ก็ <coughs> รออะไรมาแล้วช่วงล่างเดี๋ยวไล่ทำช่วงล่างก่อนส่วนเรื่องสมองเกียร์อะไรมาน่าจะอีกสัก 2-3 วันอะไรมาก็เปลี่ยนจัดการให้นะครับสำหรับแรนเจอร์คันนั้นนะครับ Ford Escape คันนี้ก็แก้รั่วนะก็เดี๋ยวตากก่อนนะครับ ส่วนเข้ามาใหม่ก็อีกคันหนึ่งเช้านี้ก็ Honda City CVT เกียร์พังนะ เดี๋ยวยกเกียร์มาโอเวอร์ฮอนนะครับ ก็อันนี้ก็อะไรมาแล้ว ก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ EcoBoost ก็เช่นเดียวกัน คันนี้ก็รออะไรนะครับ เอาผาดไปลองมาแล้ว ก็เหลือเรื่องไฟอย่างอื่นนะครับ ที่ต้องแก้นะครับ เรื่องไฟ VSC ABS หลายอย่างอยู่นะครับ เบนซ์ก็รออะไรนะครับ ไปดูเรื่องงานเกียร์ลูกนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ รอส่งนะครับ เกียร์เชฟ นะ ก็ประมาณนี้ที่อู่ PN Service นะ ช่วงเช้า ชุดงานเกียร์ก็จะตรงนู้นไม่เดินไปแล้วกัน เกียร์เครื่องสองสามตัว ก็ไล่ประกอบกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไล่เป็นคันๆไปก่อนนะ งานเริ่มจะดองแล้ว ต้องรีบไล่ออกซะหน่อยนะจ๊ะ โอเค มาที่นี่ไม่มีดองงานแน่นอน ที่อู่ PN Service ไม่มีดองงานซ่อมครบวงจรนะครับ 0852888051 ช่างหม่ําปักธงชัย จบสวยนะเมืองปัก สวัสดีครับ